สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับน้ำป่อง ที่ห้องลึกลับ
ไอ้แน็กไปถ่ายรูปตรงหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์เราไปหน้าลิฟต์
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปสืบกันที่แถวนาลิฟได้ยินข่าวว่าเฮียนมากๆ โอ้ สออันนี้คนครับนี่คน
อันนี้
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ตั้งกล้องโดนระเบิดก็มี
อ้าว
คน
ไอ้ฉัน
ไก่โดน
ไม้เสียบแกะอยู่มันไหนล่ะ
โอ้ สภาพใครครับ จะไปไหนกันครับเนี่ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งไปเอาระเบิดมาจุดไฟเผาพี่
อ้าวเฮ้ยหยุดเปิด เปิด น้องลงมากัน อุ้ย ไอ้บิ๊กมึงไม่รอกูเลย
เอาไว้อีกนิดนึง อย่ามาอีกนิดนึง
รีบเลย เฮีย
ไอ้ยักษ์ปิดปิดปิด
ไอ้เฮีย ดูดิดูดิ กล้องใครกล้องโอบามาเหรอ
กล้องกู
ไหนดูดิ ไหนดูดิ